สมาธิสูตร ว่าด้วยสมาธิภาวนาสี่ประการ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมาธิภาวนาสี่ประการนี้ สมาธิภาวนาสี่ประการคืออะไร คือสมาธิภาวนาที่บุคคลเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความพักผ่อนอยู่สำราญในอัตภาพปัจจุบันก็มี สมาธิภาวนาที่บุคคลเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความได้ญาณทัสสนะก็มี สมาธิภาวนาที่บุคคลเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะก็มี สมาธิภาวนาที่บุคคลเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะก็มี ก็สมาธิภาวนาที่เจริญกระทำให้มากแล้ว เป็นไปเพื่อความได้ญาณทัสสนะ เป็นไฉน ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ ทำในใจซึ่งอาโลกสัญญา ความสำคัญในแสงสว่าง อธิฏฐานทิวาสัญญา ความสำคัญว่าเป็นเวลากลางวัน ให้เหมือนกันทั้งกลางวันและกลางคืน มีใจสงบสงัดไม่มีอะไรหุ้มห่อ ยังจิตอันประกอบด้วยความสว่างไสวให้เกิดขึ้นด้วยอาการอย่างนี้ นี้สมาธิภาวนาที่เจริญกระทำให้มากแล้ว เป็นไปเพื่อญาณทัสสนะ อ้างอิง พระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย จตุกกนิบาต